สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรอบชิงชนะเลิศนะครับอันดับหนึ่งและอันดับสองหรือว่าใครจะได้อันดับหนึ่งและอันดับสอง
ไอ้เหี้ย
<laughs> อ่าเริ่มได้เอาค้อนชนกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่านู่นชนะหนึ่งครับนู่นชนะหนึ่งอ่าริบบิ้นชนะหนึ่งเอาไปเอาค้อนก่อนค้อนชนกันก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ
อันแน่
อ้าวชนะเฉยเลยชนะสอง
กูบอกแล้วกูบอกแล้ว
โอเคริบบิ้นได้อันดับหนึ่งอ่าดีใจด้วยเออ
อุ้ยพี่อันนี้กูเดานะไอ้ไอ้อันที่สองอะ
อ่า ส่วนนาเดียได้อันดับสองก็ยังดีครับได้อันดับได้ได้รางวัลอันดับสองโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากที่ที่ร่วมมือจะคุยอะไรกับท่านผู้ชมหน่อยไหมครับ
ไม่เป็นไรหรอก บ้านกูรวยกับมึง
โอเคโอเคแล้วท่านผู้พูดคนชนะพูดยังไงกับท่านผู้ชมครับไม่รู้นะครับตอบไม่รู้ครับผมคืนให้ไม่ได้โอเคโอเค